พร้อมแล้วนั่งย่อครับ โอเค เกมเริ่มจับเวลา ยังไง ยังไง วน ยังวน ดู เออ สเต็ปลักไก่มาอีกแล้วทุกคน แล้วก้าวข้ามความเจ็บปวดมาแบบนี้ ต้องพับหรือเปล่า พับไม้ save เราบีบให้ killer ทีทืบไม้ อะไรคือถีบไม้วะ มาดูลาย killer แล้วยังไง killer เก็บไฟเนียนหรือเปล่า ก้าวข้ามกั้นหน้าต่าง อ้าว อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เธอถือ
เธอถืออะไร เหมือนจะเป็นกุญแจปะ
แจเขียวกุญแจเขียว
อ๋อโอเคกุญแจเขียวได้อยู่ได้อยู่ มันไม่เห็นออร่า
ทำไมไม่เอาแฟนมา
นั่นน่ะสิ แฟดหมดหรือเปล่า เอากุญแจเขียวมาแฟดน่าจะหมดนะ แล้ววนได้รอบกลางด้วยรอบไม้สวยด้วย แผลแรกยังไม่เกิดแต่ killer น่าจะบัตรลัดหรือเปล่ายัง อุ้ย killer กลัวไม้นะ เอายังไงเรียบร้อย เอาเชิงหนานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือคนนี้จะถึง1 นาที 50แผลแรกยังไม่มา ถ้ามีคนได้ที่หนึ่งนะหนึ่งหนึ่งต่อได้ไหมต่อได้ครับ ต่อได้เลย ต่อได้จนหมดคิวเลยครับ เอ้ย ยังได้อยู่ เฮ้ย1 นาที 5 วิแผลแรกยังไม่มาตึงเกิน เก็บลายดีมาก killer ต้องเอาหน่อยแล้วไม่งั้นหักค่าเบียร์นะ killer ถ้าออมมือให้คนรู้จักนะ แล้วโดดออกมาแบบนี้ก้าวข้ามความเจ็บปวดไปก่อน กั้นหน้าต่างไม่ให้เห็นหูรอบนี้ไม้สวยมาก
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไร
คนนี้ได้แล้ว
เร็ว
เป็นไปได้เป็นไปได้ ขอโอโหสิกรรมจูพังนะ
เรียบร้อยแล้ว
พี่เอเจอหลงไฟ คนเนี้ย น้องน้องไอศครีมอ่ะเล่นเหมือนพี่อิดเลย ฉีกทุกแผ่น เอาเรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1 นาที 40 วิ ฉีกยับใช่เล่นเหมือนพี่อิดเลย ฉีกยับ เอาแล้วเราได้ผู้ชนะคนที่หนึ่งแล้ว1 นาที 50 วิเกิดแล้วค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยแจ็คเอเคบอกว่าของผม ผมต่ออีกแค่คนเดียวเท่านั้น แจ็คเอเคต่อคิวไอศครีมนะ เนี่ยต่อคนนี้นะ แต่บอกไว้ก่อนว่าซูซี่กับน้องคนนี้เขาไม่ได้รู้จักกันนะ เพราะว่าคนที่รู้จักกันจริงๆแล้วไอ้นี่ไงแล้วตัดจบด้วยการโดดลงหลุมไงเขามาเอาเป้าหมายจริงๆว่ะคนนี้ มาเอาเงินจริงๆ สวยมาก